สอง ของโซชาโค้ชแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ Pree Pes เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปครับ สวัสดีมากๆครับผมเปรม Pree Pes นะครับวันนี้จะพาทุกคนไปดูวิธีเล่นแผนการเล่น สี่สามหนึ่งสอง ของโซชาโค้ชแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับแผนนี้นะครับจะเป็นแผนที่ต้องบอกว่าหาไม่ได้อีกแล้วนะครับเพราะว่าเป็นแผนเก่านะครับที่มาไม่ต่ำกว่า สามถึงสี่ เดือนแล้วนะฮะแต่ว่าผมซื้อไว้นะครับแล้วก็เก็บไว้โดยที่ผมไม่ได้ขายแล้วก็รอให้แผนอื่นๆนั้น refresh มานะครับผมใช้แผนนี้เป็นหลักเลยนะของโซชานะครับผมไม่ได้ใช้แผน สี่สองหนึ่งสาม หรือว่าแผน สี่สองสามหนึ่ง นะครับแต่ใช้แผนนี้เป็นหลักนะฮะเพราะฉะนั้นใครที่ไม่มีแผนนี้ไม่ต้องสงสัยนะครับมันคือแผนเก่านะครับที่หลายๆคนอาจจะมีหรือว่าหลายๆคนที่มาใหม่อาจจะไม่มีนะครับเอาละครับถ้าหากคุณดูคลิปนี้จบนะครับก็อย่าลืมกลับไปดูคลิปคลิปนี้นะครับเป็นการขึ้นเกม สิบ การขึ้นเกมของแผน สี่สามหนึ่งสอง นะครับซึ่งจะมีประโยชน์มากๆนะฮะในการเล่นแผนแบบนี้นะครับใครที่มีแผน สี่สามหนึ่งสอง ไม่ว่าจะเป็นของโซชาของเจอร์เก้นคล็อปของซีดานหรือว่าของใครก็ตามแต่สามารถเอาการขึ้นเกมนี้ไปปรับใช้กับแผนที่คุณมีได้นะครับเอาละครับสำหรับแผน สี่สามหนึ่งสอง ของโซชาแผนเก่านี้นะครับก่อนอื่นนะครับมาดูที่ตรงนี้นะฮะโซชานะครับค่าพลังของโค้ชนะครับอยู่ที่ แปดสิบเอ็ด ครับและค่าพลัง Management Skill ของโค้ชนะฮะอยู่ที่ แปดร้อยสิบ ครับก็สามารถเอานักเตะหลักๆเข้าไปได้เยอะพอสมควรนะครับแต่ว่าถ้าหากเอาไปเยอะเกินไปก็ตันได้ครับสำหรับ แปดร้อยสิบ นะครับแล้วก็สามารถซื้อได้ด้วยราคา หนึ่งหมื่นแปดพัน จี พี เท่านั้นเองครับราคาไม่แพงเลยนะฮะขอพูดถึงเกมบุกครับเกมบุกเป็นการครองบอลครับแล้วก็การบิวอัพเป็นการส่งบอลสั้นนะครับบุกจากตรงกลางไปส่วนมากครับเพราะว่ามี เอ เอ็ม เอฟ แล้วก็กองหน้าคู่นั่นเองนะครับการยืนตำแหน่งของผู้เล่นนะครับจะค่อนข้างกว้างครับยืนทั่วสนามเลยฮะทั้งปีกซ้ายปีกขวาทั้งแบ็กซ้ายแบ็กขวากองกลางเนี่ยยืนห่างกันมากนะครับการยืนห่างๆของนักเตะสามารถทำให้เราขึ้นเกมได้อย่างหลากหลายนั่นเองนะฮะ supporting range นะครับหรือว่าการยืนช่วยเหลือเพื่อนๆนะครับก็มีแค่สองนะครับไม่ได้ช่วยกันอะไรมากมายครับสไตล์เกมรับนะครับก็คือ all out defense ครับโอ้โหเวลาที่โดนสวนกลับเร็วนะครับกองหลังจะรีบวิ่งกลับไปอย่างรวดเร็วนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเรื่องการหลังหลุดหรือว่าหลังลอยเลยครับสไตล์การเล่นนี้ถือว่าดีมากๆนะครับสำหรับ all out defense หรือว่าการเล่นเกมรับโดยรับแบบเต็มที่นั่นเองนะครับการกระจุกตัวครับไม่ได้กระจุกตัวตรงกลางนะครับเป็นการกระจุกตัวทั่วสนามนั่นเองนะฮะเป็นการยืนตำแหน่งทั่วสนามในด้านเกมรับนั่นเองนะครับการกดดันนะครับก็ถือว่าดุดันเลยครับแล้วก็ defensive line นะถือว่ายืนไม่สูงมากนะครับอยู่ที่ระดับเจ็ดนะครับแล้วก็ compactness นะฮะเป็นการประกบนั่นเองนะครับก็มีเพียงแค่หนึ่งเท่านั้นเองนะครับไม่ได้ประกบตัวผู้เล่นแต่ละตัวอย่างเหนียวแน่นนะครับก็ประมาณนี้ฮะมาดูที่เกมบุกกันเลยนะครับ เกมบุกนะครับแบ่งเป็น สอง อย่างนะครับ ก็คือเกมบุกแบบการครองบอลโดยการส่งไปส่งมาแล้วก็หาพื้นที่ว่างจากความผิดพลาดของฝั่งตรงข้ามนั่นเองนะครับ ก็คือส่งบอลไปส่งบอลมาเรื่อยๆนะครับ โดยที่เราจะแทงทะลุช่องโดยการส่งจากตรงกลางหรือว่าทำเกมขึ้นไปเองของกองหน้านั่นเองนะครับ ประมาณนี้นะฮะ การครองบอลแบบนั้นก็ถือว่าทำได้ดีมากๆครับ เพราะว่าแบ็กซ้ายแบ็กขวาจะเติมเกมรุกมาสูงพอสมควรนะครับ พอที่จะให้เราแทงบอลขึ้นไปแล้วก็มีโอกาสเปิดเข้าตรงกลางโหม่งเข้าไปได้ครับ และตรงกลางของเราอย่างที่บอกไปนะครับ ว่ายืนห่างกันมากๆ ก็สามารถเปลี่ยนเป็นกองกลางที่เป็น hole player ที่ทะลุขึ้นไปข้างหน้าแล้วก็ช่วยยิงประตูได้นั่นเองนะครับ ส่วนกองหน้าคู่นะครับ ก็อย่างที่รู้กันฮะ สามารถเปลี่ยนเป็น Fox in the Box หรือว่า Goal Poacher สลับกันไปได้ครับ หรือว่าจะเอา Fox in the Box ทั้งคู่ แล้วก็ Goal Poacher ทั้งคู่ก็ได้ครับ แล้วแต่ความถนัดของเพื่อนๆเลยครับ ส่วน เอ เอ็ม เอฟ นะครับ ก็เป็น Classic Number สิบ หรือว่า Creative Playmaker ก็ได้ครับ แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนั่นเองนะครับ มาที่เกมรุกแบบสวนกลับนะครับ เกมรุกแบบสวนกลับผมมักจะใช้ Goal Poacher ทั้งสองคนนะครับ เป็นการวิ่งด้วยความเร็วนะฮะ อย่างจังหวะนี้นะครับ สามารถส่งบอลจากข้างหลัง แล้วก็ส่งให้อาเกโรจังหวะนี้ แล้วก็อาเกโรก็แทงบอลทะลุช่องให้เอ็มบัปเป้วิ่งขึ้นไปแบบนี้ แล้วก็ยิงเข้าประตูไปได้ครับ โอ้โห ด้วยความเร็วของเอ็มบัปเป้นะ สามารถทำให้เราได้ประตูในจังหวะนี้ครับ แล้วก็การส่งบอลเพียงแค่สองครั้ง แล้วก็ถึงหน้าประตูของคู่ต่อสู้ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นแผนนี้ก็เหมาะกับการเล่นการสวนกลับไม่น้อยเลยครับ ส่วนใครที่อยากจะให้กองกลางของเราวิ่งพุ่งขึ้นไปก็สามารถเปลี่ยนไปเป็น box to box ตอนที่เราเล่นเกมสวนกลับเนี่ย box to box ก็จะวิ่งเติมเกมขึ้นไปด้วยครับ สามารถทำให้เรามีตัวเลือกในการส่งได้อีกมากมายนะฮะสำหรับ box to box นะครับ ส่งให้ได้ทั้งกองหน้า ส่งให้ได้ทั้ง box to box ก็สามารถมีโอกาสทำประตูได้นั่นเองนะครับ เกมรับก็แบ่งเป็น สอง รูปแบบเหมือนกันนะครับ อย่างที่เราเล่นเกมบุก เราก็มีเกมบุกแบบครองบอลแล้วก็สวนกลับใช่ไหมครับ คราวนี้ถ้าหากคู่ต่อสู้ทำกับเราแบบนั้นบ้าง เขาครองบอลแล้วก็สวนกลับกับเรา เราจะทำเกมรับยังไงนะฮะ เกมรับนะครับก็เวลาที่เราโดนบุกนะครับ โดยการถูกครองบอลใส่นะครับ พยายามใช้กองกลางที่ลงมาเล่นเกมรับช่วยเรานั่นเองนะครับ ทั้ง Box to Box Anchor Man นะฮะ หรือว่า Creative Playmaker ก็ลงมาด้วยนะครับ Creative Playmaker จะลงมาไม่ค่อยต่ำเท่า Box to Box หรือว่า Anchor Man นะครับ เพราะฉะนั้นอาจจะไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีนะครับสำหรับกองกลางที่เป็น Creative Playmaker นะ Orchestrator นะครับ ก็ไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีที่จะลงมาเล่นเกมรับด้วยกองหลังนะครับ เพราะฉะนั้นลองเลือกใช้ Anchor Man หรือว่า Box to Box นั่นเองนะครับ และถ้าหากเป็นเกมรับที่หากเราโดนสวนกลับบ้างล่ะครับ เราจะรับมือยังไงฮะ แน่นอนครับเราต้องมี Anchor Man หนึ่งคนครับ เพื่อที่จะเป็นตัวค้ำจุนกองกลางไม่ให้เสียหลัก หรือว่า เสียตำแหน่งนั่นเองนะครับ เวลาที่เราเจอคู่ต่อสู้สวนกลับเข้ามากองกลางตัวนี้จะเป็นตัวที่คอยยืนค้ำไว้แล้วก็แน่นอนครับเขาจะไม่ขึ้นมาและก็จะยืนรอคู่ต่อสู้วิ่งมานั่นเองนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่ดูวิธีเล่น Anchorman นะครับก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับ สามารถแก้เกมที่เรานำอยู่แล้วก็ไม่เสียประตูได้อีกเลยนะครับ สามารถที่จะเอาไปปรับใช้ในโหมดออนไลน์ แล้วก็ไม่เสียประตูชนะเกมได้ง่ายๆเลยครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับแผนเกมรับนะครับ และนี่คือแผนที่ผมจัดไว้นะครับผู้รักษาประตูนะครับก็จะเป็นแบบไหนก็ได้ครับ จะเป็น Defensive หรือว่า Offensive ก็ได้ครับ เพราะว่าโซชาเนี่ยเป็นแผนที่กองหลังยืนต่ำอยู่แล้วนะฮะ ก็ all out defense นะครับ ผู้รักษาประตูจะเป็น Defensive ที่ยืนประจำเส้นก็ได้ครับ หรือว่าจะเป็น Offensive ก็ได้เช่นเดียวกันครับ แบ็กซ้ายครับเป็น Offensive ครับ แบ็กขวาเป็น Offensive นะฮะ ดูจากจังหวะนี้นะครับ แบ็กขวาที่เติมเกมขึ้นไปแล้วก็มีโอกาสแย่งบอลได้ แล้วก็เติมเกมรุกขึ้นมา แล้วก็มีโอกาสได้เปิดขึ้นไปข้างหน้า ทำให้กองหน้าได้โหม่งจังหวะนี้ก็มีโอกาสได้ประตูแบบนี้ครับ ส่วนกองหลังนะครับจะเป็นแบบไหนก็ได้หนึ่งคนครับ แล้วก็ build up หนึ่งคนนั่นเองนะฮะ ไม่มีอะไรมากครับสำหรับกองหลังครับ กองกลางนะครับเป็น Hole Player หนึ่งคนครับ หรือว่าจะเป็น เอ เอ็ม เอฟ ก็ได้นะครับสำหรับ Hole Player นะฮะ ที่เป็น Bruno Fernandes ก็ได้ครับ Anchorman หนึ่งคนครับที่เป็นกองกลางรับนะครับ เป็นตัวปักหลักที่ไม่ไปไหนเลยฮะ ยืนตรงกลางไม่บุกกับเขาครับ แล้วก็ยืนรับอย่างเดียวครับ ทางขวาครับเป็น Box to Box นะฮะ จังหวะนี้นะครับ ดูการเติมเกมรุกขึ้นไปของกอเรสกานะครับ แล้วก็มีโอกาสวิ่งทะลุช่องขึ้นมา ยิงด้วยซ้ายเข้าไปในจังหวะนี้ครับ สวยมากๆครับสำหรับ Box to Box นะฮะ อย่าลืมเลือกใช้ Box to Box ด้วยนะครับ Creative Playmaker นะครับ ก็เป็นตัวที่เรารู้กันดีอยู่แล้วนะครับ ว่าเป็นตัวที่เติมเกมรุก คอยหาช่องว่างให้กองหน้านั่นเองนะครับ แล้วก็เปิดบอลได้ดีนะฮะ ช่วยกองหน้าทำประตูได้อย่างมากมายครับ แต่เวลาทีมเราโดนบุกก็สามารถลงมาช่วยเกมรับได้อีกด้วยนะครับสำหรับ Creative Playmaker นะฮะ และกองหน้าคู่ครับ Goal Poacher ครับ เป็นตัวที่วิ่งทะลุขึ้นไปแล้วก็คอยยิงประตูนั่นเองครับ ผมใช้ทั้งสองคนเป็นกองหน้าคู่ Goal Poacher ครับ ไม่ตัวใดก็ตัวหนึ่งต้องหลุดไปอย่างแน่นอนครับ ไม่ช้าก็เร็ว เราจะได้ประตูจากสองคนนี้อย่างแน่นอนครับ เอาละครับ หวังว่าจะไม่มีใครถามอีกนะครับว่าแผน สี่สามหนึ่งสอง ไปหามาจากไหนนะครับ บอกกันตรงนี้นะว่าอาจจะหาไม่ได้แล้วนะครับ ใครที่มีอยู่แล้ว ก็สามารถเอาไปปรับใช้กับแผน สี่สามหนึ่งสอง ของโค้ชคนอื่นๆก็ได้ครับ เอาละครับ หากคุณชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ Pree Pes นะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผม อย่าลืมกดไปที่กระดิ่งนะครับ ขอบคุณครับ